ครับ สวัสดีครับ ครัวลุงต่ายพามาเที่ยวงานบุญ โอ้ บุญเดือนสามนะครับเด้อ ของอำเภอมหาชนะชัย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องวันนี้
ฉลอง
อย่างสนุกสนาน
ประตูโขงนำนะครับนะ
วันนี้ใจป้ำครับ วัดพญาใจป้ำ 80 บาทครับ 80 บาท ใหญ่มาจะใส่เนาะ
เที่ยวงานนะครับ ประเพณีบุญเดือนสาม
มันเปื่อยตัวเนี่ย
หมอลำคำผุนนะครับ
โอ้ เพิ่นมาหลายอยู่ครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ แม่เอ้ย 80 บาทครับ 80 บาท บ่แพงครับ ถือบัตรคนละใบครับ ถือบัตรคนละใบครับ ยื่นมือไปคณะกรรมการเพิ่นประทับตานะครับเด้อ คนลาวนะ หมอลำครับ คนลาว คนลาวนี่เจ็บสองขา
อลังการ
เจ็บสองเข่า เอาเล่นเด้อ หามีผู้ต่างประเทศนะ พี่น้องมาจากไหน โอ้ย มาจากไหนครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องราศีสไลด์เด้อครับเด้อ
ปลาโป่งก็มีนะครับเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีทั้งไกลนะครับเด้อ เพราะว่าบ้านใกล้บ้านไกล ทั้งราศีของอัง ยิ่งศิลาราช ก็ว่าเห็นอยู่ครับ ยิ่งศิลาราช เพิ่นมาเที่ยวงานมา
ครับ
เกิดแก่กับ
สาวๆ มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาบุญนะครับเด้อ
ครับเด้อ มันจะบ่ทันเพิ่น
บ้านมหา
เพิ่นเต้นโชว์ เอ้ย เดี๋ยวนี้
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
เว้าไปเว้ามามันก็ค่อยแห้งแน่เนาะ เอาฮ้อนมาอมเถอะ เชิญครับ เชิญ
สถานที่จำหน่ายบัตร
เว้าภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ
การกุศล
เว้าภาษาไทยมันสุ่มแขว ตัวคนละหนึ่งใบนะครับ ท่านรองปลัดครับ
ไปทำบุญทำบุญโอ้
เชิญครับเชิญครับ80
ย
บาทไม่แพงครับ80 บาทไม่แพงครับ ช่วยกันครับช่วยกันทำงานนะครับช่วยกันทำบุญครับ จะถือว่าเป็นบัตร ผ่านประตูนะครับถือว่าเรามาร่วม
ทำบุญนำกันนะครับ
ด้วยช่วยกัน ทำบุญด้วยกันครับ ไอ้แม่ว่าจะใส่ดอก มาแต่บ้านสงยาง
ไอ้ แลกเบียร์ได้ปะครับเนี่ย
มาแต่ราศีสไลด์โอ้ยพี่น้องราศีสไลด์ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทั้งราศีก็ได้ เอาเบิ้งครับแม่เอาไปเบิ้งเลยบ้าน เอาเย็นพัดให้เพิ่นแล้วเพิ่นสิประทับตา ใส่แขนใส่มือให้นะครับเด้อ ขอบคุณครับท่านปลัด ครับ80 บาทครับ80 บาทไม่แพงครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ทำบุญครับ
เข้ามาในงานนะครับ
ถือว่า80 บาทนี้เป็นบาทผ่านประตูนะครับ ถือว่าเรามา
มีจุดให้ทำบุญด้วยนะครับ
ช่วยกันทำบุญนะครับ
เมืองดอกคูณเสียงแคนแดนบ้านเกิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถิ่นกำเนิดลูกหลานบ้านคำผุน
พระเพิ่นบ่นอนบ่หลับบ่นอนบ่ครับ
ขอก้มกราบน้ำใจแฟนที่คำจุน
ฮะ
วันนี้คือวันหอมไอ้วัน
พ่อคำผุนผู้ก่อร่างสร้างวงมา จนวันนี้ที่เราได้สรรสร้าง
สาธุสาธุ เอา
พ่อได้วางแนวทางการข้างหน้า 70 ปีที่อยู่คู่แฟนมา ความเมตตาของแฟนๆมิลืมเลือน ขอส่งมอบบทเพลงที่คุณปู่คำผุนผานคำ ผู้ก่อตั้งวงหมอลำคำผุนเรื่องนี้ ท่านเป็นผู้ประพันธ์ไว้ครับ เพลงในตำนาน คำผุน
ขอบคุณครับ
วอนแฟน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กินแล้วบ่เขา
ร่วมสืบสานตำนานโดย จุยเฉลิมพงษ์เบสธีรวัฒน์เมียววรพงษ์ บินบารมิตรครับ
คำผุนนะครับเด้อคำผุนมานี่หมอลำไง
ด้วยรักศรัทธา นำผลงานมา ตอบแทน แรงเชียร์จากทุกทั่ว
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณแฟนๆ ที่ยังไม่ลืม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
มาแล้วครับคุณ ทำบุญรับทานพร้อมนำผลงานที่แสนสองให้กับ
สวัสดีครับ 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 กินข้าวกันแล้วบ่ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อ้าว สวัสดีเฮีย
พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ที่มองมาถึงมากมาย สาวๆ หนุ่มๆ ของกลุ่มอยู่ทางโน้นแทนของคำคุณ
ทำบุญนะครับเด้อ เจ๊หลัง หน้าฮ้านเจ๊หลัง
ที่มาเป็นแรงใจชมผลงานใหม่ที่ได้เสนอ พร้อมเสียงเพลงที่มาบำเรอ ผมขอเสนอไม่ขัดใจแฟนละแฟน
โชคดีมั่งมีมงคล สุภโชคเจริญผล โภคทรัพย์มากมี สาวๆ สดสี ขอให้มีแฟนหนุ่มและหนุ่มอกล้นล้น
ร้องบาทการกุศล
เคียงกาย ต้องนำคำพูดเนื้อ
สวัสดีค่ะ
นั่งให้สบาย เถิดแฟนแฟน
เว้าไปหลายมันยาวมันยืด เปิดคุ้มไมค์คำเว้าบัดแทงหลาย เว้า
ดีครับครูบี โอ้ ล้วงบาตรนะครับ ล้วงบาตร
ผมขอขอบคุณแรงใจถ้วนหน้า แฟนทำบุญมา นั่งกันเรียง
มาแล้วครับ งานบุญ
ขออวยพรให้ท่านสบาย ทั้งหญิงและชาย ชั่วนิรันดร ขอให้โชคดีมั่งมีมงคล สุภโชคเจริญผล โภคทรัพย์มากมี สาวๆ สดสี ขอให้มีแฟนหนุ่มและหนุ่มอกลุ่นลุ่น
โอ้
ให้มีสาวเคียง
พี่น้องหลายคักนะครับ งานบุญเดือนสาม
กันเถิดหญิงชาย
วัดฝายหยาดนะครับ บุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับเด้อ บุญกุ้มข้าวใหญ่ คนหลายคัก
เว้าไปหลายมันยาวมันยืด เปิดคุ้มไมค์คำเว้าบัดแห่งหลาย เว้าไปหลายมันหลายพายงา
ทำบุญร่วมมิตรนะครับวันนี้
ผมพาหน้าสาว จะขอนเรื่องราวและยมอยู่ยำยา ผมขอขอบคุณแรงใจทั่วหน้า แฟนทำบุญมา นั่งกันเรียงราย จึงขออวยพรให้ท่านสบาย ทั้งหญิงและชาย ชั่วนิรันดร
เอานะครับเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 3 บ้าน ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น
กินแล้วบ่ข้าวแล้วเว้ย
ร่วมกับบริษัทศรีตรังแอโกรเอเจนซี่จำกัด มหาชน ผู้นำด้านยางอย่างยั่งยืน น้ำปลาร้าไหทองคำ อร่อยชัวร์ไม่ต้องปรุงเพิ่ม น้ำปลาร้าเกรดพรีเมียม ลองเลยห้ามพลาด น้ำปลาร้าไหทองคำ สบายรถไฟฟ้า เพื่อนซี้คู่ใจ ไปไหนก็สบาย บ้านป้ายขวัญใจ
นี่หม่องนั่งเลย
ครบจบเรื่องป้าย ขอจูงมือสูงเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับ หมอลำเต้ยโสตาย ครับผมร่วมมิตรได้ ณ โอกาสนี้ครับ
ส่วนไอ้เดียวมาอยู่มัน ท้องบ่ดีเว้ย นั่นนั่นนั่น
พี่น้องเอ๋ย เต้ยโสตายมาแล้วนะ ลูกพ่อขุนส่งเสียงมาแล้ว
นั่งนั่งนั่ง บ่ยาก บ่ยาก บ่ยาก
น้าต่ายก็รู้สุดยอดแท้เว้ยเนี่ย
มาถ่ายคลิป มาถ่ายคลิป
กราบนมัสการไปยังพระครูหลวงปู่ท่านเจ้าอาวาส กราบขอบพระคุณทีมงานคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่านทุกฝ่าย กราบขอบพระคุณแรงใจทุกแรงใจด้านหน้าเวที พี่น้องชาวฝาหยาด พี่น้องชาวมหาชัย ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคทุกส่วนครับ ไม่มีท่าน ไม่มีครับผมร่วมมิตรในค่ำคืนวันนี้ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ลูกพ่อขุนส่งเสียงมาแล้ว
นั่งบนใต้ ถ่ายคลิปกัน กำลังหาหม่องลงมาดิ
ขอเสียงพี่น้องมหาชัยได้แล้ว มหาชนะชัยได้แล้ว
เอ้า ลูกชายบัด
สนใจติดต่อว่าจ้างครับผม เรื่องนี้สามารถโทรจองคิวได้ที่ 084 960 4841 084 960 4841 ครับผม เรื่องนี้ขวัญใจเจ้าภาพ ราคา